สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะ ในการสมัครตัว SPayLater ของตัว Shopee กันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะบอกเลยนะ ว่ามันนะคะเป็นเหมือนการที่เราเนี่ยมีการช็อปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จ่ายที่หลังค่ะ โดยที่เรานะคะไม่จำเป็นจะต้องมีพวกตัวบัตรเครดิตต่างๆนะคะ ทุกคนแต่เราเนี่ยสามารถเปิดบัตรตัวนี้นะคะกับตัว Shopee ได้เลยนะคะแล้วตัว Shopee เนี่ยเขาก็จะมีวงเงินมาให้เราค่ะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็สามารถนำเงินนะคะ จากวงเงินที่เขาให้เนี่ยไปช้อปปิ้งนะคะตามใจชอบได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยนำเงินมาจ่ายที่หลังนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าแคมเปญตัวนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็วงเงินสูงสุดที่เขาจะอนุมัติให้เนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆแต่ว่าใครจะได้วงเงินเท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนว่าเขาจะอนุมัติวงเงินมาให้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากไปสมัครตามพลอยกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พลอยหน่อยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพลอยจะไปสอนกันแบบละเอียดเลยค่ะทุกคน แล้วในวันนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะอยากไปสมัครตามพลอยนะเดี๋ยวพลอยจะมีการทิ้งลิงก์ตัว Shopee นะคะไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆเนี่ยไปกดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ไปสมัครตามวิธีที่พลอยจะบอกได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆพอทุกคนนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าหลักของ Shopee แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดที่คำว่าฉันค่ะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นคำว่า My SPayLater นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะบอกเลยนะคะว่ามันเป็นการช็อปก่อนนะคะ จ่ายที่หลังเนี่ยโดยวงเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทตามที่พลอยบอกเลยค่ะ ให้เรานะคะกดที่คำว่าสมัครเลยได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราเข้าสู่หน้านี้เนาะเขาก็บอกว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลยืนยันตัวตนของเรานะคะ ผ่าน Shopee Pay ค่ะ เพื่อเปิดใช้งานนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดเริ่มการเชื่อมโยงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะใส่รหัส Shopee Pay ของเราเลยนะคะ อันนี้พอขออนุญาตเบลอข้อมูลเอาไว้นะคะ โอเคค่ะพอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเขาจะให้เราเนี่ยมาใส่ชื่อนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดคำว่าตกลงได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเรานะคะก็กดติ๊กถูกนะคะ ตรงการอนุญาตนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหลังจากที่เราใส่ข้อมูลไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนะก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าตกลงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาจะมีการให้เราเนี่ยยืนยันด้วยใบหน้าค่ะเพื่อนๆก็กดคำว่ายอมรับนะคะแล้วก็ยืนยันไปได้เลยเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆพอเรากดยืนยันด้วยใบหน้านะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยรอสักครู่หนึ่งค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยรอรหัสตัว OTP นะคะส่งมาทาง SMS ของเบอร์เราค่ะแล้วเราก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยนะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะพอเรากดถัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยอย่างอันนี้นะคะเขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยนะคะพอเนี่ยได้รับวงเงินทั้งหมด 9,000 บาทนั่นเองค่ะช็อปตอนนี้นะคะด้วยวงเงินใหม่นะคะแล้วก็ชำระต่อนะคะในวันที่1นะคะเดือนถัดไปนั่นเองค่ะเพื่อนๆก็คืออันนี้เพื่อนๆสามารถช็อปได้เลยนะคะแล้วก็ไปจ่ายอีกทีหนึ่งในเดือนถัดไปค่ะ ซึ่งวิธีการสมัครนะคะก็ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะพอจะไปสอนวิธีในการชำระเงินค่ะ ทีนี้ค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะไปช้อปปิ้งสินค้านะคะ ตามที่เราอยากได้ได้เลยนะ อยากได้เป็นโทรศัพท์รุ่นนี้เนาะสมมติว่าพลอยดูแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้โทรศัพท์รุ่นนี้จังเลยนะคะกับ Galaxy A 34 ตัวนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะกดซื้อสินค้าเหมือนเราช้อปปิ้ง สินค้าใน Shopee ปกติได้เลยค่ะเพื่อนๆกดซื้อโดยใช้โค้ดแบบนี้เนาะหลังจากนั้นค่ะทุกคนเนี่ยเพื่อนๆก็ให้เรานะคะกดเลือกสีนะคะแล้วก็กดคำว่าซื้อสินค้าแบบนี้เนาะพอเรากดซื้อสินค้านะคะก็คือข้อมูลจะเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนเราซื้อปกตินะคะทีนี้ค่ะเพื่อนๆให้เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีตัวคำว่า SPayLater ค่ะถ้าใครสมัครตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วอะเวลาที่เราชำระเงินนะคะเขาก็จะมียอดขึ้นมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆทีนี้นะเราก็เลือกได้เลยค่ะเพื่อนๆว่าเราเนี่ยอยากจะผ่อนกี่เดือนนะคะทุกคนเนี่ยก็จะมียอด 10,000 นะคะ1เดือนอย่างนี้เนาะ 5,000 2 เดือนนะคะ 3,500 3 เดือนนะคะแล้วก็ 1,700 6 เดือนแบบนี้เนาะสมมติว่าพออยากผ่อนแบบเฮ้ยนานๆหน่อยละกันนะจะได้ผ่อนน้อยๆนะคะเป็น6เดือนแบบนี้นะคะก็เลือกไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่าสั่งสินค้าไปได้เลยค่ะทีนี้นะคะพอเราสั่งนะคะเพื่อนๆเงินเนี่ยก็จะถูกหักจากตัว SPayLater ของเรานะคะเพื่อนๆนะทีนี้ค่ะทุกคนเวลาที่เราจะชำระเงินล่ะก็คือเวลาที่เราจะชำระเงินเนี่ยเราจะได้ชำระเงินในรอบบิลถัดไปนะคะของเดือนถัดไปนั่นเองเนาะในวันที่1นั่นเองค่ะทีนี้นะคะก็ให้เรานะคะกลับไปที่เดิมเลยนะคะเวลาที่เราจะต้องการชำระเงินเนาะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดไปที่ตัว My SPayLater แบบนี้ค่ะเนี่ยเพื่อนๆนะคะอันนี้พลอยก็มีการช็อปโทรศัพท์ไปแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยกดไปดูที่บิลของเราได้เลยนะคะ เราเนี่ยจะชำระเงินล่วงหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือว่าเราจะชำระเงินตามรอบบิลของเขาก็ได้นะคะเวลาที่เราจะเช็คนะคะก็เข้ามาเช็คใน My SPayLater ได้เลยนะคะแล้วก็เวลาที่จะชำระเนี่ยก็กดคำว่าชำระเต็มจำนวนตรงนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆวิธีการชำระนะคะก็มีแบบนี้เลยนะคะซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าใน My SPayLater เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะเป็นการให้เราเนี่ยสามารถหมุนเงินได้ก่อนนะคะโดยที่ใครเนี่ยที่ไม่มีเป็นตัวบัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถนะคะที่จะสมัครกับเขาได้ง่ายค่ะเพราะว่าใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเนี่ยก็สามารถสมัครได้แล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะเพื่อนๆขอเพิ่มข้อมูลนิดนึงนะคะสำหรับตัว My SPayLater นะคะสำหรับใครนะคะที่จ่ายตรงเวลาค่ะทุกคนจ่ายตรงเวลาสม่ำเสมอนะคะจะบอกเลยนะคะว่าในตัว My SPayLater ของเขานะคะจะมีคนนะคะอนุมัติวงเงินให้เราเพิ่มขึ้นด้วยค่ะสมมติอย่างตัวพลอยเองอย่างเงี้ยได้เงิน 9,000 นะคะในก้อนแรกในการที่เขาอนุมัติให้เนาะแต่ว่าถ้าพลอยเนี่ยเป็นคนที่จ่ายเงินได้อย่างสม่ำเสมอค่ะเป็นคนตรงเวลานะคะตัวแอปพลิเคชันเขานะคะก็จะคอยเพิ่มวงเงินให้พลอยนั่นเองค่ะซึ่งจะบอกเลยว่าวงเงินสูงสุดที่เขาบอกนะคะก็มีอยู่ที่ 100,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากมีเครดิตดีนะคะเราเนี่ยก็จะได้ยอดเงินเพิ่มนั่นเองค่ะทุกคนง่ายมากๆเลยนะคะแล้วในวันนี้เนี่ยพลอยก็บอกไปแล้วนะคะทั้งวิธีการสมัครนะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะแล้วก็วิธีการจ่ายเงินกับเขาค่ะซึ่งจะบอกเลยว่าแอปเดียวเนี่ยครบจบจริงๆเลยค่ะทุกคนอ่ะก็วันนี้นะคะก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะใครที่จะไปช็อปสินค้าใน Shopee นะคะอย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างที่พลอยทิ้งเอาไว้ให้นะคะอ่ะวันนี้ค่ะก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย